เจริญพรเจริญพร เอาว่าจังไดว่ามา
ครับงวดเบิ่งหันไหมอาจารย์
อาจารย์ให้แล
อาจารย์ฝันว่าจังไดครับเบิ่งหัน
้วอาจารย์
งวดเบิ่งหันครับ
ก็ฝันเห็นลูกแก้วนี่แหละตกลงมาจากท้องฟ้าลูก
ครับ งวดที่ผ่านมา
ทอนลูกนิมิตพุ่น
ปื
ลูก๊บักใหญ่หนึ่ง
ด โอ
ตกล้งมาฮอดพื้นแล้วมันจาดแล่นไปเอาเล่นยางไปเบิ่งว่ามันอิหยัง
ครับ
เห็นแต่ว่าดินใหม่
อืม
เลย ย่างไปนำแล่นไปนำทางเลย
ครับ
นำลูกแก้วไปบัดนี้ลูกแก้วมันแล้วมุดลงดิน
ครับ
ห้วยนั่นดอกเก่าหนึ่งบ่น้อโลดแล้ว
อืม
โอ้
โอ้โฮ ออกอีหลีเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นลูกไฟแม่นแล่นลงมาจากทางฟ้ามัน
ครับ
ครับ
ว่าที่นี่ก็เลยได้บอกไป เพิ่นถามแล้วก็เลยเว้าให้ฟัง อ่าซ้ำว่าซ้ำเว้าให้ฟังซื่อๆเนี่ยก็บ่เจ้าของก็บ่ได้ซื้อพร้อมล่ะ
ครับ
บ่ได้อันนั้นก็เลยเว้าสู่ฟัง มาที่นี่พอเลขออกมาเก้าหนึ่งก็โอ้ยก็ ตึมเลย ก็เลยแต่ว่าซื่อๆคือเก่าเพราะว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ
ครับโอ้
บอกอย่างเดียวเหรอครับอาจารย์
อืมก็เว้าให้ฟังไปซื่อๆเนาะบ่ได้ซื้อ
โอ
โอ้
้
มาที่นี่ก็พอเลขออกไปแล้วก็ยังมาฝันเห็นอีกอยู่เดะ
ครับ
เห็นอีกเที่ยหนึ่งเห็นว่ามันเป็นลูกไฟมาคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าหั้น
อืม
บ่ทันปรากฏอิหยังชัดเจนเป็นแค่แบบ อ่าแบบจั่งใดล่ะ
ครับ
ผ่านๆไปซื่อๆ
ครับ
แต่บัดที่นี่เมื่อคืนนี่มานอน พี่แล้ว
ครับ
อยู่หม้อง
สำนักอาจารย์โอบ่ครับ
อ่าสำนักอ้ออาจารย์อาจารย์โอนี่แหล้ว
โอ้
อืม <coughs> มานอนมาแต่เมื่อวานมาฮอดวังสี่ห้าโมงเลยมาปักเขตให้เพิ่นเพิ่นอยากสิรอพระ
ครับ
ประธานใหญ่เนี่ยมันโอ้มันบุญหลายมันอานิสงส์หลายเดะ คันผู้ใดบ่แม่นว่าคนผู้ใดผู้หนึ่งส่ำใดส่ำหนึ่งสิมาเฮ็ดได้
ครับ
เออมาที่นี่นี่โอ้ฉายาเพิ่นเนาะมันยามรอพระใหญ่ยามใดคือเขาโป้งโป้งโลดเนาะ
อ
อืม
เออแต่ว่าเฮาบัดนอนมานอนนอนยามมื้อคืนบัดนี้
ืม
ก็เลยมา อันตื่นลุกมามาตื่นวังตีสองเอาเข้าห้องน้ำ คิดไปเอ้าบ่ทันฝันตัวนี้วะ อืมนั่นดอกแล้วมานอนใหม่กลับมานอนนอนใหม่บัดนี้มานอนเล่นไปเล่นไปขอดสิแจ้งบัดนี้ห้วย คือบ่ทันฝันแต่ว่า <laughs> ว่าจังซี่
อืม ครับ
เออก็เลยคิดในใจดอกขอเลขแหน่ระว่าจังซี่นะ พอเว้าอยู่ในใจจบปึ๊บเลขขึ้นพับโลด
โอ
โอ้
เออ้เป็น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 คือกระดานดำนี่แหละเขาเขียนเอาไว้สองห้าห้ากับสี่ห้า
ครับ ครับ ครับ
สองห้าห้ากับสี่ห้า
เออ บัดที่นี่ ก็เลยมาบวงแล้วดิมาเว้านี่นี่ที่ว่านี่มันตรงมัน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 ออกอะไรนะเลขธูปนี่มันได้
เลขถูก
ห้าสองสอง
ห้าสองสอง
เออเอ้า ซึ่งเป็นวันเกิดของอันผู้เป็น เจ้าของทีมันพร้อมตัวนี่วะ
อ
<laughs> แล้วมันตรงกันกับอันเลขอันที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งน่ะแหม
ืม ครับสองห้าห้ากับสี่ห้าเนี่ยนะครับปู่
แม่น
โอ
อันส้องห้านี่กับสองห้านะคือว่าไงว่าโดดๆที่มันตรงกันคือสองสองห้า
สองงานตรง
ครับแล้วก็
อ่า
ครับ
อ่าสองห้า
อืม
อืม
โป่งๆนี่นี่
โป้งๆเลยนะฮะ
อืมแล้วมันเนี่ยมันต่ำมืดมากกันโอ้ยเดี๋ยวสร้างน้ำเพลินตัวอะไรแบบนั้นดอกว่า
ครับอืม
อืม นี่แหละ ของอันงวดนี้ได้เนี่ยอันฝันแต่ว่าถือว่าโค้งแรกโค้งแรก
ครับ
เออเขามีโค้งแรกกับโค้งปิดปิดโค้งสุดท้ายด้วยเนาะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเราสงสัยต้องไปหาที่วัดแล้วครับ
ว้า
นะ
ไปหาที่วัดเดี๋ยวสิหาอาจารย์บ่พอ
ครับ
ฮะ
ก็ก็ก็ได้ข่าวว่า
สิบ่ได้ย้ายสำนักบ่
ก็ได้ข่าวว่าอาจารย์เคยมานอนบ่ครับ
โอ้ไม่ไกลกัน ไม่ไกลกันเลย
บ่ไกลปานใดค่ะอาจารย์
นะ
อืม
มากอยู่ได้สี่หา
ได้ข่าวว่าอาจารย์เคยมานอนอยู่นี่ก็ฝันในลักษณะแบบ
หนูเหมาแผงมาแล้ว
ฮะ
นี้ก็เข้าแม่นบ่ครับ
เอาเลขข่อยฝัน
เคยมา
ก็เคยเคย
นะเขาปล่อย
นอนที่นี่
เคยมานอนอยู่นี่เข้าเพิ่นเข้าอยู่
หมู่บ้านข่อยเหมาแผงเบิดเลย
อืม
อืมเข้าอยู่
บัดกลับไปเหมาใหม่ก็เอาหมดล่ะ
<coughs> โอ้เพิ่นเพิ่นบอกมาว่าทางหันเพิ่นว่าโอ้สี่ห้า
ครับ
เหมาว่า
ห้าสี่ดังคักว่าซั่นเดี๋ยวนี้
ดังตัวอัน
อืม
ห่วยแม่นบ่น้อวะ
หนูเหมาแผงหมู่บ้านนี่ค่ะอาจารย์
แต่มันดังคักเลยว่าจังซี่ ฮะ
อืม
กลับไปเหมาใหม่เบิดเลยเขาเจ้าเอาเรียบเลยบ้าน
บ่
อืมหนูก็ฝันได้ตัวนี้แหละ
นั่น
โอ้ยขอให้
คือ
นั่นเห็นบ่
มานะปู่เนาะ
อยู่คันเลขตัวนี้
แต่มันว่าอย่าว่าโอ้ย
โอ้ยให้มาเด้
เอา
แต่มัน
อ
เป็นยังนี่
อันนี้คักเด้อเนาะ
ได้เรียบร้อยมาแต่หมู่บ้านนี่
ไหนๆมีเอามาแบ่งบ่นี่
ลบไปอันเข้าเจ้าเหมา
เดี๋ยวมีค่าถ่ายทำบ่
โอ
มีแต่ตีหาหาตีนะ
้ ครับ อันนี้ก็เป็นนิมิตฝันนะพระอาจารย์เนาะ
อันนี้ล่ะ แม่นแม่นแม่น
บัดลบไปละเข้าเจ้าเอาหมด
ต่องวดไว้ก่อนนะครับผม
อืมเฮาก็
อืมสี่ห้าห้าสี่
กี่งวดแล้วครับพระอาจารย์ครับ
อันนี้ครับเพิ่นก็ถามงวดสอง
งวดสอง
เออฝันนั่นแหละ
อืม
อืม
วันเลยปล่อยอัน
งวดนี้งวดที่สองมันฟัน
ครับ
ย่านมันอันว่าสันย่านซ้ำลอตเตอรี่เขากำลังมาขาย
บัดนี้ตามที่ไปไปเคยเฮ็ดเอาไว้เนาะสมัยตะกี้ก็เฮ็ดเอาไว้
ครับ
ปล่อยผู้ปัญญางออกไปสิไปดึงเอาตอน
ว่ามันโดดเด่นที่สุดก็คือสองนี่แหละ
ครับ
เบิดพระเจ้า
อืม
อ่า
เหมา
สองเลขใหญ่เด้นี่เลขใหญ่
อ่ะ
สองสองนี่มาแน่แม่นบ่ครับ
มันนะ แม่น
ครับ
แต่ว่าก็บอกบ่ถือคือกันถ้าเที่ยมันออกต่างประเทศมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
ครับ
เออเพราะว่าเฮาเฮ็ดบวงเฮ็ดหยังมื้อนี้มันเที่ยมันออก
มันออกไม่เด้
เออ
อ
ฟาดขึ้นมามันก็สิได้สองชั้นตัวเนาะโชคสองชั้นตัว
ใช่ครับ
อืม
โชคสองชั้นเลยวันนี้
เออได้โชคสองชั้นมาเฮาก็ได้เฮ็ดบุญได้ทานนำกัน
บนไว้ค่ะ
ครับ
นั่นด้วยวันนี้
อืม
วันนี้วันดี
อืม วันนี้วันดีฤกษ์ดี ยามดี
ครับผม
พร้อมเพรียงกันโอ้เห็นบ่คันว่าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดพระใหญ่นี่ก็ธรรมดาธรรมดาเด้พอดีเฮาสิได้เฮ็ดพระใหญ่บัดนี้มาโฮมกันผู้บ่เคยเข้ามาก็เข้ามา
ใช่อยู่ครับ
อ่ามาเห็นหน้ากันเออก็
อืม
ฝากอ่าทาง YouTube นำล่ะว่าซอยซอยซอยกันนะเด้อซั่นดอก
ปล่อยหมู่บ้าน ฟันทุกเม็ดเดียว
ครับ
อ่าจั่งใดก็ได้
หางเดียวหาสี่สี่ห้า
ให้เพิ่นได้สร้างจนกว่าสิแล้วเพิ่นเพิ่นขอเอาไว้ว่าหาให้มันถึกเรื่อยๆจนกว่าพระสิสิแล้วพู้นล่ะ
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วว่าจั่งซี้
จะได้มาช่วยอาจารย์สร้างนะครับเนาะ
อ่าจะได้มาซอยเพิ่น มัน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 บ่ได้ใช้งบหลายปานใดดอกเว้าพื้นคันสมมุติเราซอยกันบ่หลายเอองบเงินล้านนี่บ่หลายดอก
โอ้ปล่อยคลิปไปแต่หมู่บ้าน
นะปังมาดอกเดียวเท่านั้นหาเที่ยซื้อมันออกอันหางมันสองห้าห้าอีหลีเนาะ
ครับ
ถ้าลางคนไปจับถูกอันสองใบสามใบรางวัลที่หนึ่งขึ้นมามันก็พอแล้วโลดเดะเนาะอืมหาเที่ยมันฟลุกมันหมานขึ้นมาเนาะไผสิไปรู้จักแนวมันบ่มีฮาก
แม่นอยู่ครับ
<laughs> เป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เออ เออเออเพิ่นเชื่อไผเชื่อมันเพราะว่านี่เราเว้ากันเพราะว่ามันก็เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นแค่แนวทางมันก็บ่ว่าสิแม่นซะเลยเราก็ก็พอม่วนๆไปนี่ล่ะ
ครับผม
อืมเอาตามนั้นส่ำนี้ล่ะ
ครับ
อ่า
ก็มีสองสองห้ากับสี่ห้าใช่ไหมครับอาจารย์
สองห้าห้า
สองห้าห้าก็สองสองห้ามาจากไหนที่นี่
อืมกับสี่ครับ ฮะสองสองห้าก็นั่นไงเลขธูป
อ๋อเลขทูบ <laughs> โอ้
อืม สองห้าสองสองไม่ใช่สองห้าห้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวมันห้าสองสองแล้วก็อันหนึ่งสองห้าห้าคือเลขฝัน
อื
ครับ
แล้วก็สี่ห้า
ม ครับ
อืมเท่านี้ละโป่งป้างเลย
โป่งป้างเลย
อืม
เดี๋ยวเหลือไปย้ำโค้งสุดท้ายอีกเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่ายังคอยเบิ่งโค้งสุดท้าย <coughs> อาเทียมันว่าจังได
โป้งปัง
ครับ
สองห้าห้า
อืม
จะได้ตามถึงวัดแล้วครับทีนี้
กับสี่ห้านะครับผม ครับ
ฮะ <laughs>
ครับก็เป็นแนวทางนะครับผมครับขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
เออ เป็นแนวทาง ครับ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ครับครับ
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของอาจารย์นะครับผมนี่นะครับอาจารย์ที่ได้มาร่วมงานนะครับเนาะท่านก็งวดงวดที่แล้วท่านก็ให้มาเก้าหนึ่งนะครับก็ถูกมานี่สองงวดแล้วนะครับผมงวดนี้งวดที่สามนะครับผมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะของพระอาจารย์ฝันได้คือสองห้าห้าแล้วก็สี่ห้านะครับผมเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมนะฮะแนวทางของพระอาจารย์นะครับครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสองสองห้านี่คือเลขทูปนะครับสี่ห้าแล้วก็สองห้าห้านะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ